ถามถึงเรื่องที่เราโพสต์ลง
ไอจี
อ่า
โอ้โพสต์เยอะมากเลยค่ะพี่
ไอเรื่องที่เรากระทบชื่อดาราช่อง 3 เปรียบเทียบยา
เรากระทบชื่อดาราช่องสาม
อ๋อ
ย่า
จริงๆจริงๆแล้วเอมี่ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบน้องยาย่าอยู่แล้วเพราะว่าน้องเขาเป็นคนน่ารักเป็นคนที่รอยยิ้มเขาทำให้เอมี่รู้สึกว่าโลกสดใสอ่ะแล้วก็
อ่า
ไม่ขอเอ่ยชื่อดีกว่านะคะเพราะว่าเอมี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เขา ไม่ขอพูดถึงใครดีกว่าใครที่พูดก็ขอให้เขารับไปดีกว่าไม่ขอเอ่ยชื่อละกันไม่บอกอักษรย่อค่ะไม่พูดถึงตรงนี้ดีกว่าแต่ว่าตัวเขาเองเขาเคยพูดก็ให้เขามายอมรับเองดีกว่า
แล้วเราไปโกรธอะไรเขาอะครับผม
คือจริงๆแล้วเอมี่ไม่ได้โกรธนะคะพี่แต่เอมี่มีความรู้สึกว่าในเมื่อเราเป็นลูกผู้หญิงเหมือนกันเป็นเพศแม่เหมือนกันสิ่งที่เราควรให้กันมากที่สุดคือความให้เกียรติซึ่งกันและกันถูกต้องไหมคะโอเคเอมี่อาจจะไม่ใช่นางเอกช่อง3579ถึงแม้ว่าเอมี่อาจจะเป็นนักแสดงตัวเล็กๆวิ่งตามไปช่องโน้นบ้างช่องนี้บ้างแต่เอมี่มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เอมี่มีให้กับใครหลายๆคนแม้กระทั่งพี่ๆสื่อมวลชนเองก็คือการให้เกียรติพี่ๆการเคารพซึ่งกันและกันการเคารพสิทธิซึ่งกันและกันค่ะ
เขา
คำพูดไหนที่เขา
พูดอะไรครับ
มันมีคำพูดหนึ่งที่บอกว่ายีเครสวรินทร์กินเอมมี่แล้วบังเอิญว่ารูปนั้นเป็นรูปเอมมี่ค่ะ ซึ่งเอมมี่มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมากินพี่แล้วแบบโอ้ยกินกับคนคนนี้เหรออะไรเงี้ยเราจะมีความรู้สึกเฮ้ยการให้เกียรติเรามันไปไหนเรามันดูต่ำต้อยขนาดนั้นเลยเหรอเรามันดูด้อยค่าขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยค่ะ
แต่พอเราไม่พูดชื่อหลายคนเขาก็ตีความว่าเป็นน้อง คอควายอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างที่บอกนะคะว่าใครพูดหรือเขาเคยพูดก็ให้เขาออกมายอมรับเองดีกว่าแต่ถ้าให้เอมมี่แบบเอ่ยชื่อหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่ดีก็เอาเป็นว่า ก็ขอฝากทุกคนบนโลกใบนี้แล้วกันนะคะไม่ว่าใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะชาติไหนหรือชาติใดๆการให้เกียรติซึ่งกันและกันนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ
เขาพูดเองหรือว่าเขาโพสอะค่ะ
เขามีในมันมีในนิตยสารเล่มหนึ่งอะค่ะ
มันเป็นการพาดหัวหรือเปล่าหรือว่าเป็นคำพูดที่ออกมาจากผู้หญิงคนนั้น
อ่าฮะ ก่อนหน้านี้เอมมี่เคยคุยกับคนสนิท นะคะกับคนสนิทของเอมมี่คือเหมือนผู้ชายที่สนิทกันที่สุดอะค่ะฮะซึ่งเขารู้จักกันกับผู้ชายอีกคนนึงเอมมี่ก็เลยให้เขาไปถามว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงพูดแบบนี้เขาก็เหมือนเขาเป็นผู้พูดออกมาว่า เขาไม่ได้ยีเอมมี่นะแต่เขายีเกรซมันก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะคะมันก็ความรู้สึกเดียวกันคืออย่างที่บอกว่าเอ้ยเอมมี่อาจจะดูเป็นคนแรงๆนะอาจจะดูแบบอะไรเงี้ยแต่พูดตรงๆเอมมี่ไม่เคยว่าใครหรือดึงใครลงมาให้ตกต่ำเหมือนเราดีกว่าโอเคเอมมี่อาจจะดูต่ำต้อยด้อยค่าอาจจะดูไม่ใช่เป็นนางเอก3579แต่กล้าพูดตรงนี้ได้เลยว่าเอมมี่คนหนึ่งแหละผู้หญิงคนนี้ไม่เคยดึงคนอื่นมาตกต่ำหรือเป็นคนที่ให้เกียรติคนมากๆแม้กระทั่งคำพูดอะไรตกใจแค่ไหนก็ไม่เคยอุทานคำหยาบไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นการให้เกียรติซึ่งกันและกันสำคัญที่สุดและอีกอย่างหนึ่งเพศแม่ด้วยเป็นเพศเดียวกัน ใช่ค่ะไม่บอกเขาดีกว่าเอาเป็นว่าใครหลายๆคนทุกคนเอมมี่อยากให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ
พอเราไม่เอ่ยปากมันก็เหมือนไม่ชัดเจน
ไม่รู้จักค่ะไม่รู้จักเลยไม่เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัวเพราะว่าพี่หนูเหมือนแบบเหมือนตัวอะไรตัวหนึ่งอยู่ในวงการนี้อยู่ขอบโลกเลยเพราะฉะนั้นเอมมี่คงไม่รู้จักคนระดับนั้นแน่นอนค่ะ
เหมือนเราอยากให้เขาออกมาขอโทษเราอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ไม่ได้อยากให้เขาออกมาขอโทษหรืออะไรแต่แค่อยากให้เขาได้รับรู้ไว้ว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้ก็มีหัวใจเหมือนกันเจ็บเป็นเหมือนกันรู้สึกเป็นเหมือนกันมีเลือดเนื้อเชื้อไขเหมือนกันมีรักโลภโกรธหลงเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าแค่นี้พอ
งั้นแสดงว่าเรารู้ว่าเขาก็รู้เหมือนกันว่าเรา
คิดว่ารู้แน่นอนค่ะ
อืม
เอ่ยชื่อเกรทวรินทร์มาว่ามีปัญหาเหรอคะ
อ๋อไม่กลัวค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เอมมี่เห็นพี่เกรซเขาก็พูดถึงเอมมี่ในทางที่ดีถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะเอมมี่อ่านดูในที่พี่เขาให้สัมภาษณ์ พี่เขาเป็นสุภาพบุรุษมากขอบพระคุณพี่เกรซมากๆค่ะขอบพระคุณมากๆจริงๆ
เรื่องในข่าวไม่ได้เป็นความจริง
อะไรนะคะ
เกรทก็ไม่ได้เป็นความจริงนะคะ
เอมมี่ไม่เคยรู้จักพี่เกรซมาก่อนเลยค่ะจริงๆตอนแรกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใครมาจากไหนแต่พอได้เข้าไป search ดูใน Google อะไรเงี้ยก็รู้ว่าอ๋อพี่เขาก็เป็นพระเอกอันดับต้นๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นขอบพระคุณพี่เขามากๆที่อย่างน้อยก็คำพูดพี่เขาก็ให้เกียรติผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้